หนึ่งคือเหตุผลทางการแพทย์คือมันไม่ได้อะ มันเกิดมาไม่ได้เพราะว่าเกิดมาแล้วแม่ตาย
อืม อืม
แม่มีโรคประจำตัว
ค่ะครรภ์เป็นพิษอะไรเองก็
นะ ใช่ตรงนี้เนี่ยนะ
อาจจะมีส่วน อืม
หนึ่งชีวิตอยู่รอดนะดีกว่าสองชีวิตตายทั้งคู่
ต้องเลือกต้องเลือกหมอต้องเลือก
ใช่ครับอันนี้เนี่ย
อย่างนี้คือไม่ได้ผิด
ไม่ได้ผิด
ไม่อันนี้คือไม่ได้
นะครับแต่มีกรรมไหมมีครับกรรมติดตัวครับ
ค่ะ
กรรมติดตัวของใครของตัวเด็กคนนั้นเอง
อ๋อ
นะแต่ถามว่ามันมีความรู้สึกที่ไม่ดีไหมมีครับ
อืม
นะมันก็ยังมีความไม่สบายใจอยู่แต่ตัวนี้มันเบาบาง
อืม
มันเบาบาง
อืม ค่ะ
สองคืออุบัติเหตุเองแล้วเกิดหลุดล่วงออกไป
อ๋อ
อ่ะ อุบัติเหตุเป็นสิ่งไม่คาดคิด
อืม
ใครก็ไม่อยากให้เกิดหรอกครับ
ค่ะ
บางคนนะ ตั้งใจที่จะมีลูกนะไปทำกิฟต์ก็ดีหรือว่าไปทำ อะไรก็แล้วแต่ที่
ค่ะ
ทำให้ปฏิสนธิโดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์
อืม ค่ะ
ก็ยังหลุด
เออ
มันเป็นอุบัติเหตุคือสิ่งที่ไม่คาดคิด
อืม
อันนี้อนุโลมไม่เกี่ยวกับเรื่องแท้ง หรือว่าเป็นไปตาม ความเจตนาเขาไม่ได้เจตนาไง
อืม เข้าห้องน้ำหลุดเอง
หลุดเองอันนั้นไม่ว่ากัน
อ่า อืม
เพราะว่ามันเกิดจากโรคครับมันเกิดจากสภาวะร่างกาย
ค่ะ อืมอืม
อันนี้ต้องบอกมันไม่เกี่ยวนะ
อืม
ต้องแยกแยะนะครับประการที่สามที่ ไม่มีผลอะไรมากมายนะครับผม ไม่ได้ติดกรรมไม่ได้ติดอะไร
อืม
คือสภาวะของเด็ก นะครับที่มันกำลังจะเกิดแล้ว
อืม
โรคพันคอมาตั้งแต่เกิดหรือว่าตายในท้องมา
อ่า
คลอดออกมาแล้วตาย
อ๋อ
หรือว่ามันคลอดก่อนกำหนดอ่ะ
อืม
ยังเป็นลูกกรอกอยู่เลยอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่ถือ เพราะเขาตั้งใจแม่ประคับประคองอย่างดีงามแล้ว ตั้งใจแล้ว
ค่ะ
นะ